ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเคลื่อนย้ายตู้ปลามังกรทองและชุดโซฟาที่ห้องทำงานของบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่ชั้นล่างตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาล ซึ่งปลามังกรทองตัวดังกล่าวเป็นของรักของหวงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสมัยเป็นรองนายกที่ได้นำขึ้นไปเลี้ยงบนห้องทำงานแต่ภายหลังพ้นจากตำแหน่งได้ย้ายลงมาที่ห้องทำงานของพลตำรวจเอกพัชรวาทให้เลี้ยงต่อโดยเจ้าหน้าที่บริษัทขนย้ายบอกว่าปลามังกรทองตัวนี้อายุ สี่ถึงห้า ปีซึ่งมีการแจ้งไปว่าให้นำไปส่งไว้ที่ซอยสามเสนสิบแปดเขตดุสิตกรุงเทพก่อนหน้านี้ได้มีการประสานนำปลามังกรทองตัวดังกล่าวออกจากทำเนียบเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาแต่เจ้าหน้าที่ได้มาขนย้ายในวันที่เก้าเดือนเก้าซึ่งเป็นวันที่คนไทยเชื่อว่าเป็นวันที่ดีโดยตามความเชื่อของผู้ที่เลี้ยงปลามังกรทองแล้วเชื่อกันว่าปลามังกรจะช่วยเสริมสร้างบารมีและความน่าเกรงขามนำโชคลาภและเงินทองเสริมดวงเสริมบารมีผู้เลี้ยงเหมาะสำหรับนักธุรกิจหรือนักการเมือง